สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ต้นงามมากเลยค่ะ แม่เพ็ญจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมว่า มันเยอะค่ะเพื่อนๆ กำลังงามอยู่เลยมาทันเวลาพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ บางที่เป็นเบี้ยอยู่แต่ที่นี่รู้สึกว่ามันโตแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ โอ้เยอะ เดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเบี้ยก็มี โตแล้วก็มี เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บค่ะ เก็บแล้วก็เอาไปให้เพื่อนคั้นส้ม เขาบอกว่าถ้า เก็บมาก็เอาไปให้เขาคั้นส้ม เดี๋ยวแม่เพ็ญขอถ่ายก่อนค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นหย่อมค่ะ นี่ก็หย่อมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่เพ็ญก็จะถ่ายไปนู่นอีกหย่อมหนึ่งค่ะ หย่อมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ แล้วจะถ่ายไปถึงตรงนู้น นี่ก็ป่าผักเสี้ยนค่ะเพื่อนๆ แล้วเลยขึ้นไปบนเขา เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปถ่ายให้ดูอีกที่หนึ่งค่ะ ป่าผักเสี้ยนงามๆค่ะเพื่อนๆเต็มเลย แล้วมันจะมี ต้นผักชีล้อมด้วยนะคะ ป่าใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะขอเก็บก่อนนะคะ โอ้ยยอดอวบน่าดูเลย กำลังอ่อนๆ กำลังกินดีเลย โอ้โห เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืม โอ้ยดูพุ่มนี้ พุ่มนี้พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ย <laughs> ดูลำต้นมันสิคะเพื่อนๆให้ดู ดูลำต้นมันอ่อน อื้อหือ อืม อืม โอ้ย ยอดอวบๆโอ้ย สะออน งามมากเลย งามมากเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ย อุ้ยของฟรี อร่อยด้วย ว้ายดู กำใหญ่ๆ ว้ายดูยอดดู โอ้ย